มันแป้งนี่เหรอ
แล้วมันแตกก็หดน้ำเยอะน้ำพอเลยเนาะ
ไปเก็บไปขายอยู่หอย ย่างลงมาไหม สี
ผักชีลาว
ผักชีพี่น้อง เดี๋ยวไปหดฟางนั่นก่อน ไปปิดบักแตง
พานกระต่าย
ไม่พอ
เจอแต่ป่าคอนกรีตละเด็ก เด็กมาเจอหญ้าแล้วบ่รู้จัก
โอ้
ตกเตอนะ
กระโดดหัวไปซักสัก บักแตง พวกเลย
ถ่ายทำไม
นี่มาเก็บหมักแตงครับอันนี้ สวนหมักแตงอันนี้หมักแตงกับ หมักซีรีส์นะครับเนาะ หมักข้าวโพดหมักข้าวโพด นี่ กำลังงามเลยครับอันนี้ เต็มเลย อันนี้ก็คือ สวนแม่นะครับเนาะ อ๋อ เขียวอยู่นะครับอันนี้ ลงน้านี่ยังเป็นป่าอยู่ยังเป็นหัวป่าอยู่ เอาไปลองดูนะ เป็นหัวป่าอยู่ ใต้คุณกับแม่ครับสู้พูดแล้วครับ เลยต้นโพใหญ่ไปอีก อันนี้ แม่คุณปลูก สวนผสมผสานเนาะปูเนาะ มีทุกอย่าง ผักเสี้ยน หมักแตงข้างแตงดิน แล้วก็ ผักกาดสอยผักชีลาวข้าวโพด บักอื้อ มีเบอร์เลยครับเนี่ย ตั้งแต่พูดครับ ยาว สุดพูนเลย นี่ผักกาดนี่ดอกผักกาดกำลังเป็นดอกเดี๋ยวไปเก็บบักแตงครับ บักแตงไปกินกับป่น มาเอาเด้อผู้ใดอยากกินบักแตง มาดุกดิกไป พาดุกดิกเข้าสวนวันนี้ แล่นขนาดเลย แม่บ้านเพิ่นเก็บอยู่
แตงปลอดสารพิษค่ะ
ปลอดสารพิษโอ้ไปเห็นบางยากำลังสีดซะบ่ <laughs> เอาแม่ ปลอด
อันทางหันบ่ปอดได้ทางหัน
นี่
แตง
สดๆกินให้เบิ่งเลยครับ
สดๆจากสวนค่ะ สดๆจากสวน
เอาหน่วยใหญ่ได้บ่
เอาได้กินโลด
นี่ครับ เดี๋ยวสิกินหมกแตง นี่ครับ ปลอดสารของแท้
ปลอดสารพิษแต่พอดีต้องฉีดยา
ครับอ๋อ หวานขนาดนี้
มาปิดไปกันนี่
ครับ เอาเก็บต่อ
หน่วยมันก็บ่งามหรอกแต่ว่า คือว่ามันกินได้หมดทุกอย่าง
นะครับ
หน่วยก็ร่อนกันแล่นค่ะ แตง
แตงน้อย กินกับป่นแซ่บๆ
นี่ค่ะ
โอ้หน่อย
กินได้เลย
กรอบมากพี่น้องนะครับ มาเอาเลยครับเด้อผู้ใดจะได้ไปกินกับป่น มาเบิ่งทางนี้ครับ แตงน้อย มาหน่อยครับ ผมเห็นหญ้าเป็นครั้งแรก เอาสำนี้นะครับพี่น้องเนาะ สวนบักถั่วอันนี้บักถั่วกับพวกติดดอก เดี๋ยวคลิปนี้เอาสำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยว สิเก็บไปเห็ดยังกินแตง เอาไปตำกินกับปิ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ สำนี้แหละครับ คลิปนี้ก็
สวัสดี
ส.นาโนChannel นะครับเนาะ สวัสดีครับ ปลาครับหัวปลา บ๊ายบายดุกดิก